ครับ ก็สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้จะพามายิงปลาเนาะ ยิงปลาสำหรับที่กำลังหัดยิงเนาะ ยังไม่ค่อยได้ยิงนะ ไม่ค่อยได้ยิง เขตนี้มันจะหายิงยาก ไม่เหมือนที่อื่นนะ ที่นี้มันจะเป็นบนดอยแล้วมันอ่างน้ำอ่างอะไรก็หายากครับ ไปลุ้นกันนะ ว่าจะได้ไหม จะขึ้นห้างครับ ขึ้นห้างตรงนี้นะ บนต้นไม้นู้น สภาพหมายก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ขึ้นมาบนห้างแล้วครับ มากันสองคนเนาะ อีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวคอยลุ้นกันครับ ว่ามันจะได้ไหม จะได้ยิงสักนัดไหมนะ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะ โอ้ ลงไปแล้ว ดูท่ามันจะเห็นคนหรือเปล่า ครับ ขึ้นอยู่ริมฝั่งนู้นสองตัวนะ โอ้ มันไม่มาทางนี้เลยครับเนี่ย สงสัยมันจะเห็นคนนะเนาะ ห้างเก่าเขา ไป ลงไปย่องยิงเอา ขึ้นมาแล้วเนาะ สองตัวนะ โอ้ โดนไหม ไม่โดนละมั้ง โอ้ ไม่โดนครับ ไม่โดน ฮ่า ยิงปลาได้หอยนะเนาะ โอ้ แม่นเลยครับ โดนหอยครับ อ๋อ ได้หอยหนึ่งตัวเนาะ ไว้นี่ก่อน นี่ได้หอยนะนะ ยังเป็นๆ อยู่เลยครับ ตะกี้ยิงปลาเนาะ ปลาได้หอยนะ โดดเนาะ นัดนี้มือใหม่ โดนครับ โดน อยู่ข้างล่างแล้วเนาะ ขึ้นมาไม่ได้ครับ ไป เดี๋ยวพาลงไปเอาเนาะ ขึ้นมาเลยเนาะ ไม่ต้องลง โอ้ หลุด หลุด โอ้ ลงไปเอา ตะกี้เลย ตะกี้หลุดเนาะ นี่ครับ เข้าไปแค่ลูกดอกยังไม่ทะลุเลยนะ ทะลุแต่ว่ามันไม่ทะลุหรอกนะ เข้ามาแค่หน่อยเดียว หลุดเลย <laughs> เกือบไม่ได้กินครับ อ้าว หมานๆ ครับ ได้หนึ่งแต้มนะ ตัวนี้ก็ประมาณ 4 ขีดมั้ง 4-5 ขีดมั้งครับ อ้าว หมานๆ ครับ แต้มละ ลุ้นกันอีกเนาะ โดนครับ โดน โดนครับ โดนครับ เต็มซอง เต็มซอง ดึงขึ้นมาเลย แต้มสองครับ หันหน้าเข้ามานะ พอดี มันหลังๆ ไกลๆ นั่นเนาะ ลองดูครับ เอา โอ้ โดนเว้ย โดนปะ โอ้ บ่โดน โอ้ ไม่โดน เงียบกริบ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย ทั้งวันแล้ว ปลาก็ไม่ขึ้นเลยเนาะ ลมก็เยอะ แดดไม่ค่อยมีครับมันนี่ ครึ้มๆ น่าจะได้แค่สองตัวนี่ละมั้ง ยังมือใหม่อยู่เนาะ อ๋อ ทั้งวันครับวันนี้ได้สองตัวนะ ปืนก็ทำเองเนาะ ยังมือใหม่อยู่ครับ ได้สองแต้ม วันได้แค่สองตัว วันหน้าแก้มือใหม่เนาะ ไปครับ วันนี้กลับบ้านกัน ไม่ไหวแล้ว จะ 5 โมงแล้ว 4 โมงกว่าแล้ว ไปครับ มาครับ สองตัว สำหรับมือใหม่เนาะ เพิ่งฝึกยิงได้ไม่กี่วันเนาะ ไปครับ บ้าน คลิปนี้ก็คงจะลากันไปเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บายครับ กลับบ้านกัน ค่ำแล้ว กลับบ้านแล้ว